ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องหนูเทียรัตคนกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Molten Soul หรือว่าวิญญาณหลอมละลายนะครับผมนี่มันแย่กว่าความตายหรือว่าอยากจะเป็นคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกมมันเกี่ยวกับอะไรนะครับเข้ามามีเสียงเพลงด้วยโอ้โหผมเดาว่าลิขสิทธิ์แน่เลยปิดไม่ได้ด้วยฮะข้างนอกนี่เอ๊ะทำไมภาพสวยจังอันนี้ปรับภาพเต็มเลยใช่ไหมอันนี้ต่ำสุดเอ๊ะตรงนู้นมีอะไรด้วยพอปรับต่ำสุดแล้วอ๋อเป็นกระจกผมนึกว่าเห็นอะไรแปลกๆเขาปรับสูงสุดแล้วคือแบบอืมภาพสวยมากเลยอ่ะอันนี้ไปไหนอ่ะทางนี้ไปไหนไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้มีจานด้วยคือรูปหน้าปกเกมมันเป็นรูปปลาเนาะเป็นรูปปลาแล้วก็อยู่บนจานนะครับเออเออเราเดินขึ้นบันไดก่อนสำรวจสิตรงนี้มีแก้วตรงนี้มีวิทยุน่าจะเป็นที่เปิดเพลงนะเมื่อกี้ใช่ไหมผมเดานะ เราเหมือนเราอยู่ในร้านอาหารเนาะ น่าจะอยู่ในร้านอาหาร อะไรอ่ะ มีเหมือนปลาหมึกใช่ไหมผมเดาว่าเป็นปลาหมึกนะเพราะว่าเราแบบรูปปกมันเป็นปลาไง <laughs> อันนี้น่าจะเอาไปทำอาหารปะหรือว่าอะไรมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยหรือว่ามันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่นี่ เอฟ เก้า ไม่มีล็อกให้อ่านโอเค เอ๊ะเมื่อกี้เอ๊ะผมเห็นเมาส์ผมเห็นเมาส์อ่ะ กดได้เหรอ จะว่าไปเชิงเทียนมันก็สวยเหมือนกันนะแสดงว่าต้องมีให้กดเพิ่มไหมเอ เอเอ๊ะอ่าฮะมีทางลงไปด้านล่างด้วยแฮะ โอ้โอ ตรงนี้มีอะไรมีแมลงด้านบนนะครับมีดอกไม้ แล้วก็มีรูปนี้ผมเคยเห็นรูปนี้น่ะแต่ผมจำได้ว่ามันชื่ออะไรมันเป็นตัวแดงๆอ่านั้นคืออะไรอะ เอ่ออ่ะตรงนี้มีแก้วน้ำแสดงว่าเราอยู่ในยุคที่ไม่ห่างจากปัจจุบันมากนัก ใช่ไหม ตรงนี้มี เอ่ออะไรเนี่ย มีวิทยุนะครับแล้วก็มี Apple เหรอใช่ Apple ไหมอืมเราต้องทำอะไรน่ะ เพราะว่าลงมาที่นี่ก็ดูจะไม่มีอะไรเลย เออเราต้องทำอะไร เดี๋ยวผมเดินสำรวจก่อน เออมันแสดงว่ามันต้องมีให้เรากดอีกไหมอะถ้ามันมีอันเอียงอันหนึ่งอะ ไม่รู้เหมือนกัน อืม ไม่มีฮะไม่มีเลยเหรอ ตัวนี้มีเทียนอันเดียวตัวนี้ไม่มี เอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัวนี้ไปไหนอะ ประตูมิติเหรอหรืออะไร ก็ทางวนปะอ๋ออ๋อถ้าออกมาทางนอกใช่ไหม โว้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยแต่ภาพสวยมากผมชอบน้ำที่นี่มากของดีของแท้เลยนะครับมันดีจริงนะคุณผู้ชมเอ่ออะไรอะปลาอ๋อนี่ไงปกเกมเหรอ อ๋อโอเคงั้นไหนเอาปลามาสิวันนี้ก็ปลา หยิบมาแล้วก็ได้ปลาเรา drop ปลาได้ไหม drop ปลาได้แล้วสามารถปั๊มปลาได้นะครับ เอ๊ะมันดิ้นด้วยนี่ ใช่ไหม มันอ๋อโอ้โอ้ปลาแม่งเบรกแดนเออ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  เออแต่เก็บได้แค่อัน เดียวใช่ไหม อ่ะ อ๋อ มันแทนที่อันเก่าไปเลยนะครับ ไม่สามารถเก็บมากกว่าหนึ่งได้ เขาน่าจะกันการปั๊มป่าใช่ไหม นี่ไง ตอนนี้มีไฮนะครับ อืม แสดงว่ามันตั้งไว้เป็นหนึ่ง ก็คือตั้งไว้แค่อันเดียวใช่ไหม ข้างบนสุดคือไฮเนาะ คือ หนึ่งสี่ อาจจะเป็นเราที่ไปเจอไอตัวข้างล่างหรือเปล่าเลยขึ้นมาไฮ เดี๋ยวผมจะลองเอาปลา บาย อ่า โอเค โอเค แสดงว่าเป็นสคริปต์พูดกับเรานะครับ กับประตูมิติเมื่อกี้ เพราะข้างล่างมีบาย โอเค เราลองเอาปลาไปให้เจ้าตัวด้านล่างได้ไหม เขาจะมี reaction อะไรกับปลาเราหรือเปล่า ตรงนี้มีอะไรด้วยนะ มีแก้ว ให้ปลาได้ไหม ให้ปลาไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีแก้วเหมือนกัน ตัวนี้มี apples เออให้ปลาไม่ได้ฮะ เขาไม่รับปลา งั้นเราต้องกลับไปเอาปลาใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้ดูไม่น่าได้ใช้อะไรแล้ว มันเป็นรูป jester น่ะ ใช่ไหม สีแดง ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่เรากดตรงนี้ไปแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นเลย เราดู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 ก่อนนะ ว่าถ้าเราเข้าจากฝั่งนี้จะเป็นอะไรไหม เมื่อกี้เราเข้าจากฝั่งนู้นเนาะ เออ อยากรู้เหมือนกันน่ะ อืม จะขึ้นไฮอีกไหม โอเค ขึ้นอีก ขึ้นอีก แสดงว่าน่าจะไม่เกี่ยวกันละ อันนี้เทียนเหมือนเดิมเนาะ โอเค ไปฝั่งนี้ไม่ได้ มันตันอะ อันนี้เทียนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่เอียง ผมกดไม่ได้ งั้นเราเอาปลาแล้วก็ลองเดินตรงไปสุดขอบดูไหม เพราะผมรู้สึกว่าตรงนู้นจะมีทางให้ไป เหมือนว่ามันเป็นขอบ อาจจะมีอะไรรอที่นู่น หรือว่าไปดูฝั่งตรงนู้นดีกว่า ตรงสุดขอบนู้น เอ๊ะ หรือผมเอาปลาวางไว้ได้วะ แบบเชื่อมโต๊ะให้ <laughs> เชื่อมโต๊ะได้ไหม เออ นี่ไง สองปลาแล้วไงอะ งั้นผมวางทิ้งไว้นะ ไม่น่ามีอะไรละ ล็อกมีอะไรอัปเดตไหมสคริปต์ไม่มีนะครับ โอเค แสดงว่าไม่ไม่เกี่ยวละ ไม่เกี่ยวกับว่าการวางปลา ตรงนี้มีอะไร เอ่อ ตรงนี้มีกลมๆ เหลี่ยมๆ กลมๆ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ แล้วตรงนู้นมันจะมีทางไปต่อนะครับ ตรงนั้นผมเห็นน่าจะขึ้นได้ ส่วนตรงนี้เหมือนเป็นทางรถไฟนะใช่ไหม ตรงนู้นเหมือนมีรางมันร่วงเหรอ น่าจะเป็นรางมันร่วงนะครับ ต้องเดินต้องลองเดินไปดูอ๋ออติดนะไม่ให้ไป แสดงว่าไม่ให้ไปต่อ ไม่ให้ไปฝั่งนี้ มันติดนะคุณผู้ชม สคริปต์ไม่มีอะไรอัปเดต โอเค แสดงว่าอาจจะ run ปกติ หรือว่าอาจจะเขาเรียกว่ายังไงอะเออไม่มี error อืมโว้ที่นี่เหมือนวิหารอะไรบางอย่างเลย เราเอาปลามา ใช่ไหม อาจจะส่งปลาขึ้นฟ้าตรงนู้นหรือเปล่า ไม่รู้เลย ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะตรงนี้เดินลงบันไดได้ แต่ข้างล่างก็มีสี่เหลี่ยมๆอยู่แล้วนะเป็นเหลี่ยมๆกลมๆเห็นไหม เราสามารถไปฝั่งนู้นได้ไหมผมอยากรู้จังอะ เอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนนะ ตรงนี้ไม่มี มีอะไร ไม่มีทางไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเดินอ้อมไปฝั่งนี้ดูนะครับ เพราะว่านั่นน่ะตรงนู้นมันเหมือนมีทางขึ้นหรือมันเป็นเงาก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวจะต้องเดินลองเดินไปเช็คก่อน อันนี้เป็นบันไดขึ้นไปด้านบน ตรงนั้นมีทางไปใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อไปไม่ได้ไปไม่ได้ ตันนะครับ แล้วตรงนี้ไปได้ไหม ไปได้นี่คือคือฟุกเลยนะเอาตันเหมือนเดิม แสดงว่าบังคับขึ้น มันกระโดดไม่ได้ในเกมนี้เห็นไหมผมกด spacebar เนี่ย มันไม่ให้กระโดดนะครับ ทางเซิร์ฟมีผมคนเดียว skip ไม่มีอะไรต่อ ทางขวาทางซ้ายไปไม่ได้ ตรงนี้ไปได้ไหม ไปได้นะครับ แต่ว่า ออกไปไม่ได้ โอเค ตามคาดเลย เราออกนอกลู่นอกทางไม่ได้ คือมันกันตกแหละ ตกก็คือต้องเดินขึ้นใหม่ตรงเมื่อกี้ แล้วเอาไง อ๋อ ตรงนี้มี ทางลงนะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ทางลง เขาเรียกว่าประตูมัน ลง เอ๊ะ ตรงนั้นมีตัวนั้นอีกแล้วนะ เป็นเหมือนแมลงนะ มันเหมือนแมลงเกาะอยู่หลายที่มากเลยนะ ตรงนี้คืออะไรอะ เอ่อ เปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์อะไร อ่านไม่ทัน meaningless meaningless say the teacher ครูพูด อาจารย์พูดนะครับ มันเปล่าประโยชน์มาก ทุกอย่างเนี่ย มันเปล่าประโยชน์มาก นี่คือขึ้น bye อีกแล้วนะ เห็นไหมขึ้นคำว่า bye อีกแล้ว ผมว่าประตูอาจจะเป็นสคริปต์ที่ขึ้นว่า bye หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ประตูตรงเนี้ยคือสคริปต์นะครับ แสดงว่าเขาทุกคนอ๋อ อันนี้คือเราเราเข้ามาปุ๊บแล้วเวลามันเปลี่ยนด้วยเหรอ ผมเพิ่งเห็นนะ เห็นไหม เวลามันเปลี่ยนอะ เอ๊ะห้องนี้มีอะไรบ้าง เปล่าประโยชน์อยู่นั่นแหละ เอ่อ ด้านหลังไปไม่ได้แฮะ มืด ส่วนข้างบนก็เป็น เป็นคนนะครับ ที่มีหนึ่งสองสามน่าจะมีสี่หน้า ผมเดานะ มีแค่สามเหรอ เพราะข้างหลังไม่มีอะไร อ๋อจะไม่เห็นเอง ให้มองเกมนี้เป็นงานศิลป์นะครับ อ่าสุดก็เอาปลาลงไปจริงด้วย แล้วไงต่อ ออกจากที่นี่เหรอ แค่เนี้ยนะ ทำทำไมอ่ะ อ๋อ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 ตรงนี้มีทางลง อืม skip ขึ้น ปึ๊บ โดดลงมา เออ มันพาผมลงไปไหน หรือว่าเราไม่ควรจะลงมา หรือเราควรจะออกมาขี่ เอ ผมไม่รู้เหมือนกันแฮะนี้ หรือว่าเราควรเอาปลามาให้แล้วเดินกลับไปไหม หรือว่าตรงนี้มีอะไร เหมือนจะเป็นโต๊ะอาหารนะครับ นี่มีแมลงตัวนี้อีกแล้วนะ เป็นด้วงนะครับ แล้วก็มีปลาเต็มไปหมด เอาปลามาถวาย แล้วก็มีหัววัวด้วยนะครับ เอ๊ะ ผมไม่เข้าใจเลย ตรงนั้นมีรูปปั้นนะครับ รูปปั้นอะไรอะ คนหัวสามเหลี่ยมเหรอ มันจะเป็นจานแล้วก็ข้างบนอาจจะเป็นไม่รู้อะไรสักอย่างผมมองไม่ออกอะ อืม อาจจะเป็นหัวปลามั้งผมเดานะ อันนี้คืออะไร ปลา อ๋อ อ๋อไปปลา ตรงนี้คืออะไร ความหวัง ความหวังใน place in mortal die หวังว่าสถานที่ที่ mortal พวกมนุษย์อยู่เหรอ ผมเดานะ จะตายลงไปกับพวกมัน คำสัญญาทั้งหมด และพลังความคำสัญญา all all their all the promise of their power พลังทั้งหมดของพวกมันนำมาซึ่งความว่างเปล่า ก็เหมือนแช่งปะแช่งให้แบบว่าเออขอให้แบบแม่งตายกันให้หมดอะไรเงี้ย ตรงนี้มีสองหน้านะครับ แล้วก็แทงตัวเอง เราตัวนิดเดียวเองอะเป็นเดี๋ยวต่อออกนี่เหรอทำอะไรอ๋อ มันลงมันลง อ่า สว่างขึ้นมาทันตาเห็น โอ้ สว่างเลยนะครับ แต่ก็ไม่สว่างพอที่จะเห็นในพวกตัวรูปปั้นตรงขอบห้องได้ เอ้ยตัวนี้ไปได้ไหมผมอยากรู้นะออกมาข้างนอกเวลาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่พอเข้ามาข้างในปุ๊บเหมือนจะกลายเป็นตอนกลางวันใช่ไหมแสงสวยมาก ตรงนี้ก็น่าเป็นสคริปต์เหมือนเดิมใช่ไหมอ่าโอเค แสดงว่าใช้สคริปต์ไฮบายอะไรผมโดดลงไปได้ไหมเนี่ยอ๋อเป็นทางเดินล่องหนครับ เออ เป็นเกมที่เข้าใจยากจริงๆ ผมแค่เอาปลามาให้ใช่ไหม คือทั้งหมดมันเกิดจากร้านอาหารเหรอ เข้าประตูมิติหลังร้านไป แล้วก็ขึ้นมาที่นี่ หรืออะไร แล้วตรงนี้ไปไหนอะหรือต้องรอวาร์ปไหม ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะอะขึ้นเป็นชื่อภาษาอะไรสักอย่างนะครับ skip fail to load Roblox access เอ้ยอันนี้ทางนี้กลับใช่ไหมแล้วเขากลับได้ไหมโอ้โหตรงนี้เป็นวงกลมนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยม อ๋อไอตรงนี้เราเห็นนี่วงกลมกับสี่เหลี่ยมเหมือนเหมือนที่ตรงนั้นเลย อันนี้น่าเป็นทางเลือกให้เลือกปะหนึ่งสองสามสี่ทาง ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ แสดงว่าตรงไปอย่างเดียวปะอ๋ออ๋อเป็นเป็นม่านหมอกครับ ตรงนี้น่าจะเป็นไฮบายไหมไม่ใช่ โอ้โห เป็นโลกกูรูห้ามดูนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเอ้ยอึ้งเกินไป มันน่าจะทำผมอึ้งเกินไป ปลามันมีได้แค่ตัวเดียว อย่าบอกนะว่าเราเอาปลาไปใส่ปุ๊บแล้วเรากลับไปเอาปลามาอีกรอบหนึ่งได้หรือยังไง ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะทำได้ แล้วสิ้นสุดทางนั้นมีอะไรอ่ะ เอ๊ะเมื่อกี้เราเดินไปชนประตูตอนแรกแล้วใช่ไหมมันกลับไม่ได้นะครับ แสดงว่าอาจจะต้องไปต่ออย่างเดียว อะไรหมุนหมุนอยู่นะเหมือนแมงมุมเลยอะสไปเดอร์แมนเหรอ โอ้โห โอ้โห รูโอ้ใครไม่รู้กลัวรูห้ามดูนะครับ ผมเตือนแล้ว เอาแต่รูพวกนี้มันก็ล่วงไม่ได้ฮะ น่าจะเป็นกำแพงล่องหนทำไว้ อะไรอะโอ้โห เทพ สามกะโหลกเหรอ เหมือนข้างบนที่โดนแขวนเลย สิ่งที่คุณกำลังเห็นนี้เป็นเพียงแค่ร่างจำลองของอันนี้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 อ่าเป็นร่างจำลองแห่งการมีอยู่เหรอ ผมเดินเข้าไปไม่ได้ด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าเกมมันตันแค่นี้หรือเปล่า มันไม่รู้ไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะเพราะเราเดินออกนี่ก็ไม่ได้ ลงนู่นก็ไม่ได้ เอ๊ะเอ๊ะทำไมจอมันขาวขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดไปเอง ใช่ไหม มันขาวขึ้นเรื่อยๆปะผมคิดไปเองวะผมอาจจะคิดไปเองใช่ไหมสคริปต์ก็ไม่มีอะไรโหลดนะ เอ๊ะเดี๋ยวผมลองไปเช็คเพิ่มก่อนว่า มันมีอะไรอีกไหม หมายถึงว่าแบบลองไปดู walk through